สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออมก็แต่งตัวน้องกำลังจะออกจากบ้านแต่ว่าช่วงนี้นะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้ากันแดดตัวนี้นะคะ ทุกคนดารา sunscreen นะคะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบตอนนี้ออมใช้ทุกวันจริงๆ เพราะว่ามันแบบออมชอบมากคือ มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเกลี่ยง่ายซึมไวนะแล้วก็แบบเวลาออกจากบ้านเนี่ยมันสามารถปรับสีผิวเราเนี่ยขึ้นได้อีกเฉดสีหนึ่งอะทุกคนบวกกับว่าของเขาเนี่ยแบบ ได้มีสารที่แบบบำรุงผิวจริงๆอะนะถึงแบบ6ถึง8ชนิดเลยคือเวลาออกไปอะผิว glow มากแล้วคนทักขึ้นเยอะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือมันเกลี่ยง่าย มันซึมไว ไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เวลาแบบเราทากันแดดหนาๆบางทีมันจะแบบชอบติดตามเสื้อติดตามรถติดตามอะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่มีปัญหานั้นเลยนะทุกคนกันน้ำกันเหงื่อดีมากๆคือแบบแล้วราคาเขาเลิศมากค่ะทุกคนลองไปหาซื้อดูนะ ของดารา sunscreen ค่ะทุกคนดูดิขาวจั๊ว สวยเลิศ ออกแดดใช่ปะจากที่เราแบบเออต้องกลัวแดด เพราะว่าเราต้องบำรุงอันนี้ก็คือทั้งบำรุงทั้งกันแดด ปรับสีผิวให้ขาวให้เนียนให้สม่ำเสมอทาง่ายดู ลูบไปแป๊บเดียวนะคะ ขาววิ้งออกจากบ้านก็คือสวยทันทีง่ายมากๆทุกคน ชอบมากค่ะตัวนี้
นี่ก็ไม่เคยเชื่อเลยว่าออกจากบ้านทีผิวนี่จะ glow ขนาดนี้นะคะ แล้วนี่เราจะทดสอบให้ดูกันเห็นว่าเขากันน้ำมากดูแบบมันไม่มีอะไรอะไรไม่มีอะไรไหล ไม่มีอะไรซึมเลย เช็ดก็คือไม่มีสีติดนะคะ แถมยังไม่เหนียว